นะ เดี๋ยวเฮาต่อกันอีกอยู่ที่บ้านอ่าวกลางนะท่านผู้ชมเนาะซึ่ง อ้ายเพิ่นก็ นิสัยดีได้ใจดีเนาะมา ลงฮอด วิถีชีวิตของเพิ่นลงมาฮอดบ้านฮอดซ่องฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วก็ ฮู้ได้เลยว่านิสัยเขาเจ้า มนุษยสัมพันธ์เขาเจ้าโอเคท่านผู้ชม โอเคเลยเพิ่นจนบอกว่าให้มาพักมาเช่าอยู่เฮือนเพิ่น เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกอยู่บ้านกลางเนาะไปเบิ่งว่าธรรมชาติเฮือนซานบ้านซองเพิ่นงามส่ำใด ฮอดแล้วท่านผู้ชมฮอดแล้วธรรมชาติบ้านนี้สวยงามที่สุด โอ้บ้านอ่าวกลางอันนี้บ้านอ่าวกลางเบิ่งวิวธรรมชาติ พี่น้องเอ้ย อยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นคือกระเป๋าแต่คำได้เห็นได้เนาะ โอ้วิวสวยงามอีหลี นี่ น้ำอ่าวท่านผู้ชม อันนี้คือน้ำอ่าว น้ำอ่าวนี่เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตพี่น้องเอ่อชนเผ่าม้งอยู่ในบ้านอ่าว เอ่อเมือง เอ่อ เมืองอะนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์เนาะ สุดยอดเลยนี่ท่านผู้ชมนี่ วิวหลักล้านบ้านนี่สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเข้าไปเฮือนเพิ่นบ่ฮู้ว่า สิผิดเพิ่นบ่เดี๋ยวเรา เราจะทำจีลองขออนุญาตถ่ายคลิปอยู่เฮือนเพิ่นลองเบิ่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอนุญาตบ่เนาะ อยากรู้ ภาพวิถีชีวิตของเพิ่น เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งทางนี้เนาะ สบายดี สบายดีพ่อ สบายดี โอ้กำลังใช้ชีวิตกะตอนแรงๆนี่ข้างเนาะลูกขออนุญาตหน่อยเด้อ ขออนุญาตแน่พอดีมาแต่ไก่หะนะ มาแต่คำม่วนพ่อเอ่ย
โอ้มันไกลเนาะ
หน่วยก็เลย อ่าได้ยินเพิ่นว่าธรรมชาติอยู่บ้านเฮางามลูกก็เลย อยากมาเบิ่ง อยากมาเบิ่งเห็นก็โอ้งามอีหลี ยอมรับเลย บ้านบ้านอ่าวกลางเนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
งามแล้ว อ่าไม่แล้ว
อ่าวกลาง
อืม
บ้านอ่าวกลางนี่มีประมาณจักหลังคาพอ
ประมาณแปดสิบปลายแล้ว
เออก็น้อยกว่าบ้านบ้านเหนือเนาะ
อ่า
บ้านเหนือร้อยปลายนี่แปดสิบปลาย
อืมไม่แล้ว
โอ้งามดีอันนี้เพิ่นเอิ้นแม่น้ำอย่างอันนี้
มีน้ำเอา
น้ำอ้าว
อ่า
โอ้ชื่อบ้านนี่ตั้งตามแม่น้ำนี่เลย
ไม่แล้ว
อ๋อ เฮือนอีพ่ออยู่นำกันจักคนขออนุญาต
อ่าห้าคน
ห้าคน เป็นครอบครัวเดี๋ยวห้าคนเนาะลูกสามคนเนาะ
ไม่แล้ว
อ๋อ นี่ก็เป็นขออนุญาตอีพ่อซื้อหยังก็
ว่าว่าง
วาวว่าง วาวว่างพอวาวว่างเนาะ
อืม
เฮือนเพิ่นอยู่ต้นเลยท่านผู้ชม บรรยากาศนี่บ่ให้เว้าเลยแบบดั้งเดิมเลยคือโซนเผ่าของพวกเฮานี่จะปลุกเฮือน แล้วติดกับขี้ดินเลยเนาะพื้นเนาะ
อ่ามาแล้ว
โอ
เผ่าเผ่าเฮามันตั้งตั้งเห็นในนี้
้
อืม
หมดทุกครอบครัวเลยบ่พ่อ
มาแล้ว
อ๋อ
เผ่าเฮามันจะตั้งเฮือมันจะตั้งเอ่อคือในนี้แต่ว่าบ่คือเผ่าข้ามูหรือว่าเผ่าเผ่าอื่นนะ
อื ม เออ โดย
อืม
เพิ่นกำลังกินข้าว
สวัสดี
ลูกขออนุญาตเข้าเบิ่งอันการกินกันอยู่นำได้บ่
อ่าเขาเว้ย
โดยโดยโดยขออนุญาตเด้อแม่นไผอยู่ทางในลูกชาย
ลูกชาย
โอ้สบายดีว่าแนวใดก็สบายดี
จ้าจ้า
สบายดีว่าจังใดก็ภาษา
อ่าย่อยลง
ยอยง
อืม
ยอยง <laughs> นี่เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ ขออนุญาตเข้าเด้อพ่อเด้อ
จ้าจ้าจ้า
โดยโดยนี่ท่านผู้ชม เพิ่นอ่าจะอยู่อ่าเฮือนเพิ่นนี่จะอยู่แบบซี้เนาะจะอยู่ติดกับขี้ดินอันนี้เฮือนครัวเพิ่นเพิ่นอยู่นี่ อันนี้เตาไฟ โอ้ อันนี้ของอยู่ของกินเพิ่นนี่เนาะ แซ่บบ่อ้าย แซ่บภาษาเฮาว่าแนวใดแซ่บ แซ่บ ภาษาม้งเฮาว่าแนวใด
กะ
กะ <laughs> เออมามาเข้ากองนำอ้ายแหน่ เอ้อซื้อหยังเจ้า เจ้าซื้อหยัง
Pembel.
<laughs> ยังเพิ่นยังฮู้นี่เพิ่นจะนิยมกินอ่าข้าวเจ้าท่านผู้ชมคือชนเผ่าเพิ่นนี่เพิ่นจะมักกินข้าวเจ้าเนาะ อืมแล้วก็แกงนี่เนาะ อันนี้นี่เพิ่นจะกิน กับแกงบ่ กินอันนี้บ่ เอออ้ายกินแซ่บๆให้อ้ายเบิ่งแหน่ อ่านี่ท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น อ่าวิถีชีวิตของพี่น้องเผ่าม้งเนาะเพิ่นใช้ชีวิตการอยู่การกินก็แบบนี้แหละลูกเพิ่นสามคนเนาะอยู่ในพู้น เอื้อยเพิ่นอยู่ในพู้น สามคนขอบใจเด้ออ้ายเด้อขอบใจเด้อ อันนี้จะเป็นเฮือนครัวเพิ่นเนาะเพิ่นจะมีอ่าอุปกรณ์เครื่องใช้แล้วก็ อันนี้ถ้าบ้านเฮานี่จะเอิ้นหิ้งข่าเนาะภาษาบ้านเฮาเอิ้นหยังนี่พ่อ ตัวนี้
ตัวนี้
อันนี้อันนี้ อันนี้ ภาษาลาวเอิ้นหิ้งข่าอันนี้
ตัวนี้เหรอนี่ตัวนี้เหรอ
โดย เบิดนี่เลย
อ่าภาษาเฮาเนี่ยเขาว่า อ่าจวนใจ
จวนใจ
อืม
โอ้เพิ่นเอิ้นจวนใจซึ่งว่าจุดนี้นี่เพิ่นจะเอาไว้แบบพวกเอ่อเครื่องกินมาตากแห้งเนาะ
อ่ามาแล้วเขาว่าเขาว่าตู้ยีนธรรมชาติ
มาตากแห้งไว้ ตู้เย็นธรรมชาติ <laughs> ตู้เย็นธรรมชาตินี่เนาะ
<laughs> อ่า
วันนี้พวกอันมักสาลีพวกมักเพชรมาอย่างนี้ตัวที่เฮาเอาไปปลูกนี่เฮาก็เอามาไว้นี่บ่
อ่าเขาจะมามาตั้งที่นี่เพื่อให้มันแห้งแล้ว
ให้มันเนี่ย
เวลายามฝนมาแล้วจะเอาไปปู
อื
อื
มก็คล้ายๆคือกันเนาะ
อ่า
กับทางกันทางภาคกลางไทเฮาก็ทางชนเผ่ามะกองชนเผ่าหยังก็เขาเจ้าก็คือกัน
อืม
เขาเจ้าก็เฮ็ดคือกันบ่อนบ่อนที่เขาเจ้าปะไว้เนาะเอออยู่อยู่เฮาขออนุญาตนำอีพ่ออีหลีว่าอ่าเฮาก็ยังยังกินบ่ข้าวที่ว่าเพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังก็ข้าวอาบน้ำบ่ <laughs> ยังกินอยู่เนาะ
เออยังกินอยู่ อ่า
ส่วนใหญ่นี่ส่วนใหญ่นี่มีของกินก็ต้องได้กินนะ
บ่
หรือว่าแนวใด
มาตั้งตั้งอ่าอินไซผู้มัด
อ๋อ
เละเวลาเราไปไปให้หรือว่าไปเวียดมาเนาะในเมื่อเราออนไลน์เราอยากกินแล้ว
อืม
กินข้าวอาบน้ำนะ
กินข้าวอาบน้ำมาเลย
อ่า
แล้วมันมีแห้งนะพ่อเนาะ
อ่าแม่
เพราะเฮาเฮามักเด้
อืม
เออเอาเข้าใจเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวเข้าไปเลาะเบิ่งทางในเพิ่นอีกเนาะขอบใจหลายๆอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เจ้า
โดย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 โชคดีโชคดี ซื้อเลขลายเนาะนี่ชุมชนอันนี้แหละชุมชนมีร้านขายเครื่องสบายดี งามเลยไปเอาไปเลาะเบิ่งพูดละโอ้นี่แม่น้ำนี่งามขนาดนี้สุดยอดเลยเพิ่นมาใช้ชีวิตนี่เราต้องได้ลงไปเบิ่งเราต้องได้ลงไปเบิ่งพี่น้องนี่โอ้ยทางใดกับความงามบ่รู้สิอวยกองไปทางไหนเลยงามอีหลีโอ้นี่เฮือนหลังนี้กันกันกันเบิ่งเฮือนหลังนี้ก่อนพี่น้องแวะเฮือนหลังนี้ก่อนโอ้สุดยอดเลยความสวยงามอ๋อเฮือนที่เอ่อแบบเก่าแก่โบราณที่สุดนี่เนาะอีกเฮือนหลังหนึ่งที่เพิ่นใช้เอ่อหญ้าหญ้าคามามุงเนาะแต่อันนี้จะเป็นเอ่อคอกสัตว์เลี้ยงเพิ่นเนาะตัวนี้โอ้สุดยอดเลยทางนี้นี่คือที่เอ่อท่านผู้ชมเห็นนี่ตัวนี้นี่จะเป็นคอกงัวเพิ่นนี่เนาะคือว่าได้ยินเสียงกระลิ่งกิ้งกั้งกิ้งกั้งอยู่เนาะท่านผู้ชมน่าจะเป็นคอกงัวเพิ่นนี่ธรรมชาติสวยงามเดี๋ยวบ่าวเตียงคำสิพาท่านผู้ชมเลาะไปเบิ่งทางนั้นลองเบิ่งไปได้อยู่บ่ฮึโอ้พี่ท่านผู้ชมบ่าวเตียงคำลุยมาเลยเนาะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าม้งอยู่บ้านอ่าวกลางอยู่บ้านอ่าวกลางท่านผู้ชมซึ่งเพิ่นลงมาใช้ชีวิตอยู่กับแม่น้ำเอ่อสายน้ำอ่าวเนาะ เพิ่นมาอาบน้ำเพิ่นมาใส่มาซักเครื่อง อยู่ในแม่น้ำแห่งนี้นี่ ได้อย่างลงโตอีหลีเนาะซึ่งเฮือนซานเพิ่นจะปลุกไว้สองฟาก สองฟากอ่าแม่น้ำเลย โอ้ยสวยงามอีหลีสบายดี โอ้แม่น้ำนี่ถือว่าเป็นแม่น้ำรักเลยเหรอเนาะแม่เนาะ อืม
มาได้ใส่ก็
มาแต่คำม่วนแหละบ่เคยบ่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเอ่อ วิถีชีวิต ของพี่น้องอยู่บ้านนี่นะผู้ดีมาพักอยู่ เอ่อเมืองอนุวงศ์บ่
เออ
เมืองอยู่ตัวเมืองหั่นนะ
เออ
แล มีหลายๆคนบอกว่าถ้าอยากเห็นวิถีชีวิตงามๆเลยให้มาบ้านอ้าว
อืม
ก็เลยมาเบิ่งมาเบิ่งไปเลาะเบิ่งบ้านอ้าวเอ่อบ้านอ้าวเหนือบ่ทางนะ
เออเออบ้าน เทิงหันออกเอาเหนือ
บ้านเทิง บ้านเหนือเนาะ
เออ
อันนี้บ้านกลางเนาะ
เออ
เพิ่นว่าธรรมชาติงามงามอีหลีแม่ งาม
เออ
ยอมรับเลยว่างาม
งามอยู่นั่นแหละ
งาม โอ้น้ำอันนี้นี่เพิ่นใช้ ใช้ทั้ง อาบทั้ง อ๋อ กินก็กินน้ำตัวนี้บ่
บ่กินน้ำอัน น้ำนี่บ่บ่กิน
น้ำลิ้นบ่
เออ
อื
กินน้ำอันน้ำโป้น้ำสะอาด
ม อ๋อนี่ท่านผู้ชมอันนี้ของอยู่ของกินของพี่น้องอ่าชาวบ้านอ่าวนี่เนาะเดี๋ยวเพิ่นขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อแม่เด้อ
เออ
นี่ปลาหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นนี่
เออ ปลานิล
ปลานิล
อืม ปลานิลแต่ว่าอยู่อยู่นาอยู่นา
เพิ่น โอ้
น้อยๆเออ
มันตัวน้อย มันอยู่หน้าเนาะท่านผู้ชม
เลี้ยงอยู่นาซื่อ
เลี้ยงเอาบ่
เออเลี้ยงเอา
โอ้ปลานิลเฮาเฮาเอิ้นน่ะนะปลานิลนี่
ปลานิลมา
บ้านเฮานี่ภาษาเฮานี่
โอ้ภาษาเฮาเฮาก็บ่ฮู้นะเฮาก็เอิ้นปลานิลคืออันเรารู้ซื่อแหละ
<laughs> เอิ้นปลานิลคือกันนะผู้ชม
เออปลานิลคือคือคนเราซื่อแหละ
โอ้ เออห้วยนี่ย่างข้ามก็ได้บ่ เลิกบ่
ได้
โอ้ผู้เพิ่นย่างข้ามทางพุ่นเลย
จ้ะ
อ่ะขอบใจเด้อแม่เด้อ
เออมาจากมาจากคุณน่ะ
โอ้ มาสองคน
สองคนมา
มาสองคนยังสิกลับไปนอนอยู่พุ่นอีกนี่
อยู่อยู่บ้านเธอนะ
นอนพู้นแหละอยู่อันตัวเมืองพู้น
อยู่เมืองคุณอ๋อ
<laughs> สาวกว่ากิโล ค่ำก็ได้เมื่อ
อืม
เออเอาขอบใจเด้อแม่เด้อโดยโดยโดยขอบใจหลายๆอันนี้คือวิถีชีวิตท่านผู้ชมที่เพิ่นใช้น้ำอ่าวนี่ ในการอ๋อ อ่าใช้สอยเนาะใช้สอยน้ำอ่าวนี่
เออ
อ่าส่วนหลายใช้อาบเนาะแม่เนาะ
เออ
ใช้อาบท่านผู้ชม ใช้อาบกับเอ่อเอาไปรด ต้นไม้ต้นตอกเนาะอันนี้คืออ่าซุมชน อ่าพี่น้องชนเผ่าม้งอยู่บ้านอ่าวเนาะเดี๋ยวเราจะเลาะไปทางพุ่นอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเลาะไป ไปนี่เห็นบ่ บรรยากาศเฮือนซานเพิ่น โอ้ยแม่น้ำสุดยอดเลยพุ่นน่ะ เพิ่น เอ่อลงมาซักเครื่อง เพิ่นลงมาซักเครื่องอยู่หั่นเนาะ เฮ้ แม่น้ำสายห้วยสวยงามขนาด โอ้ สุดยอดเลยท่านผู้ชม สุดยอดเลยอันนี้ก็จะมีน้ำรินอยู่เนาะ เด้เพิ่นก็ ใช้น้ำรินนี่แหละ เป็นน้ำท่อ โอ้เดี๋ยวเลาะมาทางนี้ก่อนโอ้งามอีเลยธรรมชาติสบายดี <laughs> บ่สบายดีบ่สบายดีบ่เว้าลาวได้บ่เว้าภาษาลาวได้บ่ได้อยู่เนาะ <laughs> เพิ่นบ่อยากเว้านำเฮาเพิ่นเลยปฏิเสธเฮาว่าเว้าบ่ได้เฮาฮู้อยู่กะย่าเดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงท่านผู้ชมเพิ่นลงมาใช้ชีวิตอยู่แม่น้ำอ่าวนี่เนาะโอ้ยอมรับเลยว่าสวยงามอีหลีอันนี้เส้นทางตัวนี้มันจะเชื่อมต่อไปยังอีกบ้านอีกฝั่งหนึ่งเนาะเพิ่นย่างข้ามไปนี่บ่ย่างย่างข้ามไปบ้านนะโอ้เลิกบ่นี่บ่เลิกเนาะโอ้นี่ท่านผู้ชมนี่เพิ่นเพิ่นย่างข้ามนี่เลยเพิ่นก็ลงมาอาบน้ำซักเครื่องเนาะอยู่นี่เนาะเพิ่นลงมาอาบน้ำซักเครื่องอยู่แถวนี้นี่เห็นบ่บรรยากาศสวยงามที่สุดเลยถ้าเบิ่งเพิ่นไต่ข้ามบ่อนอันขัวข้ามน้ำนี่อยู่ไส
บ่ฮู้นะ
บ่ฮู้โอ้งามไปเลย
เขามี
เดยเดยเดยงามอีหลีท่านผู้ชมงามอีหลีวิถีชีวิตโอ้สุดยอดเลยนี่คือวิถีชีวิตบ้านอ่าวบอกแต่คำเอาแบบยาวๆให้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าการใช้ชีวิตของพวกเพื่อนนี่มีความน่าสนใจหลายเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายที่สุดเลยในขอบเขตนี้นี่เพิ่นอยู่ติดกับสายน้ำเลยเนาะซึ่งสายน้ำนี้นี่เป็นสายน้ำหลักให้เพิ่นใช้ชีวิตเป็ดอีแม่บ่นี่สองตัวนี้บ่ <laughs> ไล่มันเมื่อเฮือนบ่นี่โอ้สวยงามเลยสุดยอดสุดยอดบรรยากาศดีที่สุดเลยงามบ้านนี่งามขนาดท่านผู้ชมโอ้พี่ทางพี่เบิ่งธรรมศาสตร์เฮือนซานนี่สวยงามขนาดสิเต้ไปใส่เด้อันนี้
ไปสีเขา
โอ้ไปสีข้าวโอ้สุดยอดเลยบรรยากาศพี่ทางพี่บรรยากาศแห่งงามในทางนี้ <laughs> โอ้ตัวเป็ดเพิ่นบินพุ่นนะโอ้บินเก่งแท้ย่างข้ามพุ่นว่านี่ <laughs> โอ้เพิ่นก็เตะข้ามไปฟากนั่นเลยโอ้เดี๋ยวย่างข้ามไปเบิ่งพุ่นบ่จักหน่อยนี่ได้เพิ่นย่างข้ามสุดยอดเลยท่านผู้ชม
ใช้ชีวิตแบบการเดินอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นยังอาบน้ำห้วยอยู่สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดสบายดีพ่อบ้านพวกเรานี่ใช้ชีวิตกับน้ำอ่าวนี่มาตั้งแต่ดนแล้วได้เนาะ
เออมาแต่ดนมาแล้วมาแต่ใส่มา
มาแต่คำม่วน
คำม่วน
มาไก่ อยากมาสัมผัสอยากมาเห็นเอ่ย
<laughs> เออ
วิถีชีวิตของอันพี่น้องไทเฮาอยู่พี่นะ
อืมอืมอืม
โอ้มาเบิ่งแล้วก็ใจดี
เออ
เออแล้วก็รับแขกรับคน
อืม
โอ้อันนี้ลูกสาวบ่
เอออืม
เพิ่นแต่งงานแหละ
อันนี้
ผู้หนึ่งแต่งงานแล้วเนาะ
เออแต่งงานแล้ว
แต่งงานแต่งงานหมดแล้วเนาะโดยโดยโดยลูกเขยก็มาอยู่เฮือนนำ
บ่บ่ได้อยู่นะ
เออโหเพิ่นกำลังตอนเป็ด
อืม
เพิ่นกำลังตอนเป็ดตอนไก่เพิ่นอยู่หลายบ่อยู่เฮือนเฮาหลายคนบ่
อ่ะ
หลายคนบ่อยู่เฮือนเฮานี่
เออบ่หลาย
จักคน
สี่ห้าคนห้าคน
อ๋อบรรยากาศดีขนาดท่านผู้ชมสวยงามอีหลีกับวิถีชีวิตอยู่กับสายน้ำน้ำอ่าวเนาะนี่เฮาสังเกตแล้วนี่ท่านผู้ชมนี่สุดยอดเลย
มาแต่ไกลมาเนาะ
มาไกลอยากเห็นอยากเห็นแท้ๆอยากเห็นวิถีชีวิตแท้ๆนะอยู่บ้านเฮามีไผ่มีคุยมีหยังแบบเป่าอู้อู้หั่นนะคุยอันแคนเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
เออแขน
แคนแคนของพ่อมงเฮานะมีบ่คนเป่าอยู่บ้านเฮา
เป้าอ่ะ
อ่า
เป้านี่พยายามมีตัวนะเป้าได้ดีนะมีแต่ธรรมดาใช่ไหม
อืม เออตัวธรรมดาอยากอยากได้ยินเสียงอะนะอยู่เฮือนนี่พ่อก็มีบ่
นี่เด้เขาแข็งนะ
เพิ่นเป่าอยู่บ่ฮะ
เออ
เข้าไปเบิ่งได้บ่
เออได้จิเป็นยัง
ไป พาพาลูกเข้าหน่อยดูเข้าแต่ลูกกับบ่กล้าเข้าไปเบิ่งเพิ่นเป่าแคนแคนเลยเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะแคนเผ่าม้งแม่นบ่โอ้โชคดีขนาดโอ้มาเฮือนเฮือนฮอดซานเพิ่นนี่
เออ อายใช้ก็
ใส่เพิ่นเป่าแคนขออนุญาตเด้อ
อืม
ขออนุญาตขออนุญาตสบายดีสบายดีโอ้นี่ท่านผู้ชม
อาย
โอ
ใช้ก็ชกกั้น
ผู้อันนั้นน่ะเมียบ่
เออเมีย
โอ้ผัวเป่าแคนให้เมียแบบดังไฟสุดยอดเลยเอาเลยเป่าเอาเลยอยากฟังนี่ก็สุดยอดเลยท่านผู้ชม
คือร้อยอย่าง
นี่
Cha chị thế năng bắt tao lấy rồi mà.
นั่งทำไมแม่ <laughs> นี่สุดยอดเลยนี่ท่านผู้ชม
เข้ามานั่งอะไรนี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอดมนต์เสน่ห์ของชนเผ่าม้งท่านผู้ชม นี่คือมนต์เสน่ห์ของพี่น้องชนเผ่าม้งอยู่ในชนบทของลาวเฮาเนาะที่ว่าเพิ่นได้อ่าขับอ่าเป็นศิลปะผ่านเสียงแคนของชนเผ่า ออกมาแบบลึกซึ้งกินใจเลยบ่าวเตียงคำได้มาฟังนี่รู้สึกประทับใจขนาดเลยเนาะกับวิถีชีวิตแบบนี้นะคือผัวเพิ่นเป่าแคนเนาะเมียเพิ่นก็เออนั่งนั่งนะแม่
นั่งนั่ง
เมียเพิ่นก็ดังไฟดังไฟอยู่แบบสองผัวเมียนะท่านผู้ชมมาเห็นความฮักความแพงของครอบครัวเฮาแบบนี้นี่รู้สึกอบอุ่นหลายอ่ะให้ท่านผู้ชมฟังเสียงแคนของอีพ่อเพิ่นให้จบแล้วสิให้เพิ่นอธิบายเอ่อในเสียงแคนของเพิ่นว่าเพิ่นเป่ามันจะมีอ่าความหมายว่าแนวใดเนาะเดี๋ยวสิขออนุญาตอีพ่อเพิ่นให้เพิ่นอธิบายให้ฟัง ເອົ້າ ຂໍສ່ຳນີ້ກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວຈະໃຫ້ເພິ່ນອະທິບາຍໃຫ້ຟັງກ່ຽວກັບຄວາມໝາຍຂອງອ່າເພິ່ນເປົ່າແຄນນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະຖ້າຂໍອະນຸຍາດນະພໍ່ເນາະອ່ະເນາະท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเตียงคำจะขออนุญาตทาง
เขาตั้งใดแน่
พ่อแม่สัมภาษณ์
มันแค่ตาแน่
เอ่อ กับ
เงินทำไม
บทลำที่เพิ่นเป่ามาในเมื่อกี้นี้หั่นมันมีความหมายบ่หรือว่าแนวใดเนาะเดี๋ยวสิให้ทางอีพ่อเพิ่นอธิบายฟังเนาะพ่อเนาะตัวอีพ่อเป่าเมื่อกี้นี่หั่นนะ
ก็ติ้มไป
มันมันมีความหมายแนวใด
มันก็ติ้มไปมันความหมายจ้า
อ่ะ <laughs> เออ อันนี้ความหมายนี่มัน เว้าแต่คมห้องมันสิได้เนาะเว้าแต่คนละอืม
คนละสูง
คนละสูงนี่มัน
บ่ความรู้สูงก็ได้
เว้ามันบ่กินไปได้เนาะ
เออ
อืม
<laughs> ดูเว้ยอ่ะ
อันนี้มาคนละมงมาสิว่าในนั้น ก็แคนถึงมาสิว่านั้นเนี่ย <coughs> ทีนี้มาสิว่าคือทีนี้เป็นเตเขาสิเตตายนะเนาะ
บอกสามโมงเลย
เออ
เขา ก็สิเว้าแต่ <coughs> คนละมง คนละสมเว้าแล้ว บ่จริงก็ได้เนาะเว้าบ่เออบ่ขัดบ่เน่ไปได้
โดยเว้าภาษาม้งก็ได้ เว้าภาอธิบายเป็นภาษาม้งก็ได้
เออมองไว้เนาะ วันนี้สิ <coughs> ว่านั้น
还有风
ว่าจะ อีโกกา โล ซีโนกาปี ว่า ตาอิงโกกาเลีย โลใจชีใจ
哎呀，这这样做黑姐。
ว่า เสิงอีถึงเปยากายมูตอโตอิงโกกาโตโตกาปีเปยาเกย อิงโกกาพอโดกาปลียมูตอโต ตอโตอิงโกกาโตปีโดกาปลีเตยาเกย ยตอโตอิงโกกาโตซีโนกาปีเตยากาเสรีจึงจอลอเดลูโกว่าเสรีจึงเดลูเลโกกีเลสุ เดี๋ยวนี้แหละ
โดยโดยขอบใจหลายๆขอบใจอ่ะเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็
เจ้าอะไรตัวนี้
อืม เป็นเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าม้งเนาะซึ่งบ่าวเตียงคำพร้อมด้วยบ่าวติ่ง Channel เนาะ
อืม
ที่ได้พาท่านผู้ชมนี่มาสัมผัสกับวิถีชีวิต แบบลงลึกถึงถองฮอดเฮือนฮอดซานฮอด หากฮอดฐานถึงถิ่นเลย มาเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นก็เก็บภาพบรรยากาศความทรงจำสวยๆงามๆแบบนี้ในการมาท่องเที่ยวแขวงไชสมบูรณ์โดยเฉพาะแม่นเมืองอ่าอนุวงศ์เนาะ เมืองอะนุวง แล้วก็บ้านนี้นี่เป็นบ้านชนเผ่าม้งเนาะเพิ่นเอิ้นว่าบ้านอ่าวซึ่งบ้านอ่าวนี่ตั้งชื่อบ้านขึ้นกับแม่แม่น้ำเนาะแม่น้ำอ่าวซึ่งว่าบ้านนี้เพิ่นเอาแม่น้ำอ่าวนี่เป็นสายเลือดหลักของอ่าของบ้านของเพิ่นในการอ่าทำการเกษตรทำมาหากินใช้อ่าอาบน้ำใช้อ่าตักขึ้นมาใช้เนาะพอเนาะ
แม่น
ก็แม่นใช้อ่าน้ำอ่าวนี้ก็จังใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามรับชมภาพบรรยากาศวิถีชีวิตเอ่อไปกับทีมงานบ่าวเตียงคำนากายได้ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอขอบใจหลายๆขอขอบใจท่านผู้ชมขอขอบใจพ่อนำขอขอบใจเด้อ
黄家一个嘎老金头嘎比哇大一个嘎了罗在西在哇生一生被呀嘎呀木大刀一个嘎刀刀嘎比比呀给啊。一个嘎跑罗嘎比呀木大刀大刀一个嘎刀比罗嘎比比呀给啊。呀大刀一个嘎跑金罗嘎比比呀嘎这里真叫了德鲁狗哇这里真德鲁了狗比嘞树。
哎，这这做飞机。